างอาณาเขต นี่โป่ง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 มาดิมาดิมาดิจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจ้าน้องสาวจะหนีไปไหนจ้าน้องสาวเอ้าเจ้ารอดเหรอโอ้ยอ้างอาณาเขตจะหนีไปไหนจ้าน้องสาวจะหนีไปไหนจ้าน้องสาวโป่ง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 ลาก่อนนะแต่ว่าเธอนะไม่รอดแล้วล่ะ ป้อง ครับไปไหนครับน้องสาวน้องสาวน้องสาว สวัสดีน้องสาวอ่าลาก่อนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นนั้นปะเห็นนั้นปะเห็นมันปะ เห็นนั้นไหมทุกคนเห็นนั้นไหมไลลาไลลากลับมาก่อน กลับมาก่อน สวัสดีครับน้องสาวอืมอืมเออ ไอเหยินเราเน้นเราเน้นต่อยผู้หญิงนะเหยินเราไม่ไปสู้ผู้ชายนะเหยินเราเราสู้ไม่ได้เราต้องต่อยผู้หญิงเอาเหยิน น้องไลลาจ๋า
Surprise, motherfucker.
น้องไลลาไอ้ไอ้ไอ้มึงใคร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 ไอ้เหี้ย มา ชืบปุ๊บ ง้อเป็นไงโคตรเท่
No matter what.
ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็ ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่น MLBB นะ แนะนำให้ไปดูช่องอื่น ที่เขาให้ความรู้ ที่ความรู้ดีๆ ว่าของชิ้นนี้ทำอะไรได้ตัวนี้ทำอะไรได้เล่นยังไงมึงไปดูช่องอื่นโอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความรู้แล้วก็มึงมาถูกช่องแล้ว เพราะอะไรเพราะกูกูว่าผู้เล่นใหม่เหมือนกันเนี่ยนี่เปิดสกอร์ให้ดูเลยนี่แมตช์ที่เล่นห้าสิบสามตา ขึ้น rank ไดแล้วเห็นเขาบอกว่า rank นี้คือ rank ไดนะไอไอ rank แรดเขียวๆเนี่ย แล้วถ้าถามว่ากูรู้อะไรมั่งจากการที่กูเล่นมาห้าสิบสามตาก็
Welcome to Mobile Legends!
เริ่มกันเลยดีกว่ามาซึ่งเอ่อผมไปดูมาเขาบอกว่าให้อัพหนึ่งนำนะ กูไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้ยังไม่ได้อ่านเลยอะ skill มันอะ แค่เปิดเปิดไปเจอคลิปต่างชาติแล้วก็ดูดูยิน tutorial อะไรแบบนี้ skill หนึ่ง เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นการกดแล้ววิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ buff การโจมตีใช่ไหมใช่ ปึ๊บ punish เกมนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันต่างกับ punish ใน อาร์ วี ยังไงเพราะว่าแบบเห็นต่างชาติเขาเล่นกันเขากด punish เลยนะแบบเปิดมาแม่งกดเลยอะ กดใส่ punish กดใส่ buff ก่อนเลยอะ จะบอกว่ามัน buff damage อะแบบ เรากด punish แล้วมาเครื่องหมายโดนตัวไหนอะไรแบบนั้นนะนะ ปึ๊บ อืมเอ้ย skill พุ่งเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมันปล่อยวงแหวนปะใช่ไหม ซึ่งในเกมนี้เขาใช้คำว่า blink กันในพวก skill พุ่ง skill เคลื่อนที่อะไรต่างๆนานาเนี่ยไหนดูดิปึ๊บ เนี่ยปล่อยวงแหวนใช่วงแหวนทำอะไรได้หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์เท่ๆเหมือนกันไม่รู้ เดี๋ยวเราไปช่วยซีซี่กันก่อนแล้วกันนะทุกคน มาแล้ววิ่งไปไอ้เยินไอ้เยินสาวอยู่ด้านหน้าเยินเยินโอเคไม่ช่างมันกลับมาเคลียร์คลิปกัน ก็ถ้าเกิดว่าผมเล่นขัดใจใครหลายคนที่เป็นพวกผู้เล่นระดับสูงใน MLBB ก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะกูเพิ่งผู้เล่นใหม่ <laughs> แล้วก็ผมยังปรับตัวกับ MLBB ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะอย่างเช่นการพูดเนี่ยกูยังพูดอะไรไม่รู้เลยเนี่ยบลาบลาบลีบลี <laughs> ก็เอาง่ายๆคือผมยังติดนิสัยการ เล่นจาก อาร์ วี อยู่ก็คือ เน้นฟาร์มเน้นเคลียร์ creep เน้นอะไรพวกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ MLBB เขาควรจะทำกันเพราะไปดูมาเขาบอกว่าผู้เล่น MLBB มักจะเน้นบวกกันเป็นอย่างแรกในขณะที่ อาร์ วี ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเป็นเกม อาร์ วี อ่ะมันจะมามันจะเปิดกันมันจะเน้นฟาร์มเว้ยฟาร์มให้เงินมีเงินมีซื้อของหรือมีเงินไปซื้อของของเกิดแล้วค่อยไปบวกกันอะไรแบบเนี้ยเอา object แล้วค่อยบวกกันชิงความได้เปรียบแต่ MLBB แม่งเปิดมาแม่งใส่หน้ากันเลยอะ เออมาปุ๊บมึงโป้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 งมึงรีบไปสิ้นชีพหาพ่อมึงเลยอะไรประมาณเนี้ย เห็นเขาบอกว่า MLBB นะ เอ่อ fight fight ไปก่อน fight ให้ชนะจากนั้นทุกอย่างจะดีเองไม่รู้จริงหรือเปล่ามาได้ ulti แล้วนี่ ulti นี่แหละทุกคนทีเด็ดของไอ้ตัวนี้เลยไอ้เหยิน ulti เขานะรู้สึกว่าจะเป็นการกลางอาณาเขตเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อดีกว่า มาแท็กคีปเลนกลางก่อน แล้วก็เต่าใช่ MLBB เนี่ยนี่ไงกูโดนแล้วกลางอาณาเขต นี่โป้ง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 มาดิมาดิมาดิจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะน้องสาวจะหนีไปไหนจะน้องสาวเอ้าเชี่ยรอดเหรอโอ้ยสัตว์ โป้ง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 เฮ้ยไอ้เฮ้ยถอยมันสวยโดนล้านหมดเลยไอ้ห่า หนีแล้ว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  รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าพวก object นี่จะสำคัญมากเลยนะแบบเต่าแบบหลอดอะไรแบบเนี้ยแบบต่อให้เราจะเกมตามขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราเก็บ object ทุกตัวเราก็ชนะได้ซึ่งดูโม้ยังไงไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวนะซีซีนั่นป่ากูใจเย็น ปึ๊บโปก เฮ้ยตัวนี้ก็เล่นมันนะเว้ยเล่นมันตอนเราเข้าไปต่อยมันอะอาณาเขตสุดเฟี้ยว ในระหว่างนี้เราก็ ค่อยๆเล่นไปก่อนแล้วกันนะใจร่มๆใจเย็นๆเอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆฟาร์มไปก่อนเออฟาร์มไปก่อน อืมเจอเหยื่อแล้วแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเห็นไอ้ตัวนั้นไหมเวกซาน่าไม่ใช่ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้สักตัว มาแน่กลางอาณาเขต แต่ว่าเธอนะไม่รอดแล้วล่ะ ป้อง ฮ่า สมกับเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีจริงๆต่อยผู้หญิงอย่างนี้มา ยอดเยี่ยมมากไอ้เหยินลูกพ่อมันต้องอย่างนี้ กลับไปฟาร์มต่อกัน ซึ่ง buff แดง buff ฟ้าเกมนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันต่างกับ อาร์ วี ยังไงเพราะกูก็ไม่ได้อ่านกูก็ไม่ได้ไปอ่านอะไรมาเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ยังจะเล่นเล่นมาถึงป่านนี้ได้เพราะว่ามีตรรกะอยู่อย่างเดียวคือเกม MOBA มันก็เล่นคล้ายกันทุกเกมแหละเออแล้วก็บวกกับความอีโก้ที่ในเกมบางเกมกูขึ้นไปห้าสิบดาวได้มันก็แบบก็เนอะมันก็คล้ายๆกันแหละพวก rank ไดมันจะไปยากอะไรวะ <laughs> เอ็ม แอล บี บี อาร์ วี มันก็ไม่ต่างกันหรอกโว้ยหรือเปล่าไม่รู้หลังจากที่กูพูดคำนี้ไปต้องมีคนมาเม้นแน่นอนพี่ครับ เอ็ม แอล บี บี rank ไดมันโคตรนรกเลยนะพี่มันแบบมันมันยิ่งกว่า อาร์ วี นะพี่ซึ่งใช่เพื่อนกูก็พูดอย่างนั้นมาก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะเห็นเขาบอกว่าไอ้ rank เนี่ยมันชิบหายไวป่วงกันขนาดนั้นเลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเราก็รู้เดี๋ยวเราก็รู้ตอนนี้เราไดต้นไงอาจจะไม่มีอาจยังไม่เจอพวกปีศาจที่เขาพูดถึงกันทั้งหลายทั้งแหล่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยตัวเล่นมันนะเนี่ยไม่โอ้ยอะไรวะกดผิดกดผิดทุกคนเฮ้ยมันพุ่งไกลจัง skill สองเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อแล้ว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 มานี่มานี่มานี่เราเล่นผู้หญิงดีกว่าทุกคนไอ้นั่นเราไม่ไปสู้ไอ้แฟรงกี้มานี่ครับไปไหนครับน้องสาวน้องสาวน้องสาว
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน
สวัสดีน้องสาว
พี่ฟังก่อน
อ่าลาก่อนป้อง
An enemy.
อืมเอ้ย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 เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับคนสวยไปไหนครับคนสวยคนสวยครับไปไหนครับปึ๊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 บตายมึงตายตายทำไมไปไปใจเย็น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 เซเบอร์เซเบอร์เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นนั้นปะเห็นนั้นปะเห็นมันปะเห็นนั้นไหมทุกคนเห็นนั้นไหมไลลาไลลากลับมาก่อนกลับมาก่อนสวัสดีครับน้องสาวอืมอืมเออเจ็บนิดนึงนะครับน้องไปเฮ้ยตัวนี้รู้สึกเหมือนพอมันออกมามันก็ยังแปลงร่างอยู่นะค่อนข้างเท่ถ้าเวลาแปลงร่างหัวกลายเป็นสีแดงอ่ะบอกเลยโคตรจะถูกจริตไก่พวกตัวผมสีแดงๆแบบนี้อยู่แล้วอ่ะไปเลยเหยินไอเหยินเราเน้นเราเน้นต่อยผู้หญิงนะเหยินเราไม่ไปสู้ผู้ชายนะเหยินเราเราสู้ไม่ได้เราเน้นต่อยผู้หญิงเอาเหยินพวกผู้ชายมันมันแบบเขามีอาวุธกันเหรอเหยินคือเราเห็นไหมแบบเออเอาอะไรนะอัลฟาอัลฟาก็ถือหอกเนาะซึ่งไอ้นั่นไอ้ Xbox Xbox เออเออเออ Xbox Xbox ก็ใส่ชุดเกราะแฟรงกี้ปล่อยไฟได้อะเราเราเรามีแต่หมัดเพียวๆเราก็ต้องต่อยผู้หญิงนะเข้าใจไหมเหยินต่อยผู้หญิงไปต่อยผู้หญิงอย่างนี้แหละเหยินดีมากทำดีมากเหยินป้องอ้าวมาต่อครับต่อครับต่อครับกูไม่ถอยไม่หนีกูไม่หนีต่อยเออตายเออ เพื่อนไปไหนหมด เอาถ้าเกิดว่าไลลาโผล่แบบเมื่อไหร่เราจะวิ่งไปทันทีนะเราจะไม่สนว่าเราจะทำอะไรอยู่นะทุกคน ไม่ว่าเราจะตี buff อยู่ตีหลอดอยู่หรือตีเต่าอยู่เรากำลังทำอะไรก็ตามแต่ยืน warp อยู่กูเห็นไลลาก็จะวิ่งไป หากชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะพร้อมจะวิ่งไปแต่ตอนนี้ไลลาไม่โผล่เลย ก็แง่สิอ่าโอเค ขอสักนิดหนึ่งขอสักนิดหนึ่งขอสักนิดหนึ่งไป อ่า น้องไลลาจ๋า น้องไลลาได้ไอ้ไอ้มึงใคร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 ไอ้เหี้ย
Slain.
โอ้มีบริการดักอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไม่บอกกันเลยอ่ะไปแล้ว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  ปึ๊บ เอาหาย เดี๋ยวเราจะอ้อมอัลฟาไป อ้อมอัลฟาไปดีกว่าทุกคนอยู่ใกล้ๆมันแล้วแม่งไม่ปลอดภัยเฮ้ย
Retreat.
ไลลาไลลาไลลา <laughs> ลาก่อนโป่ง
Slain an enemy.
โอ้ยเหี้ยแม่ หลบก่อนเลยสไลด์หลบแบบเท่ๆแล้วก็เดินแบบเท่ๆเป็นไงท่าเดินเนี่ยทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยมากเลยอืม หลอดจุติแล้วใช่เชื่อไหมแม่งอยู่กันแถวนี้แหละสักพุ่มหนึ่งดักรอไลลาหรือตัวอะไรก็ตามแต่ที่เป็นผู้หญิง
Ally has been slain.
ไม่เห็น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 โอเคโอเค เดี๋ยวรอ cooldown ulti แป๊บนึงนะทุกคนรู้สึกว่า cooldown ulti มันค่อนข้างนานนะสี่สิบวิอ่า ยัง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  ตัวนั้นชื่ออะไรอะ เวกซาน่าเออถูกถูกถูกกูจำได้แล้วจำได้ถูกตัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกี้เหมือนมีคนผ่านมาเหมือนมีเหมือนมีน้องเศร้าน้องเศร้าผ่านมาแถวนี้เฮ้ยเออไอ้สัตว์ได้ไปถึงเอ้าโอ้ย วืด กำเวกซาน่าได้ได้นะ ได้นะได้นะได้นะมาใหม่มาปึ๊บปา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 บเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเบียร์รอดโกเลมโอ้รอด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 ถอยก่อน ไปแล้ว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 ใครเอาบูกูไป ไม่มีบูขึ้นใต้เท้าใช่ไหมเกมนี้ อู้ เดี๋ยวมาเคลียร์บนก่อนหึมีดูดเลือดด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยว่ายินมีดูดเลือดด้วย เนี่ยติดเรียกยินอีกแล้วเหยินดิไอเหยินเออไอเหยิน เนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อลืมเมื่อไหร่เหยินอย่าลืมเตือนสติพ่อนะเข้าใจไหมไอเหยิน อืมอือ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  น่าอยู่กันแถว dark นะมั้งไม่ใช่ น่าอยู่กันแถวหลอด คิดว่า เอ้ยวืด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  และไอเกตข้างขวานี่คืออะไรเกตความเร็วเหรอเฮ้ยเอาฟ้าเอาฟ้าคราวนี้นะมึงเสร็จกูไอ้เหี้ยบังอาจขัดขวางขัดขวางแผนการไอ้เหยินลูกรักกูไว้เยอะอ่ะอ่ะ โอเคโอเคโอเค อะไรอะอะไรอะสวัสดีครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเอา Iron Golem มาด้วยใจเย็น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  ลาก่อนลาก่อนน้องสาว ลาก่อนลาก่อนน้องสาวไปแล้ว
Solo kill.
โอ้ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว อ๋อนึกว่าจะยืน warp อ๋อนึกว่าจะกด warp แบบรัวๆเป็นการทักทายเหมือนเกมบางเกมเกมข้างเคียงอะไรแบบนี้อ๋อไม่ใช่ เฮ้เล่นครั้งแรกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ากูเจอ หรือว่ากูเจอ หรือเพราะว่าเรายังไม่เจอพวกปีศาจอะไรที่เขาเล่าลือกันหรือเปล่าวะ มีอยู่สองกรณี คือหนึ่งเราเจอเอ่อพวกที่เขายังฝีมือไม่ถึงขั้นแบบมือใหม่เหมือนเราสอง โทษทีว่าพอดีกูเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ที่ฟ้าประทานมาอะไรแบบนี้ อันนะว่าไปนั่น ไลลาอยู่ไหนวะอ้าไปอยู่นู่นหมดเลยแม่งอยู่สกายเลยเวรกรรม เอา buff ก่อนเอา buff ก่อนรู้สึกไม่ได้แวะมาแถวนี้บ่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเราจะขึ้นไปบนนะทุกคนเราจะไปตบไอ้นั่นอะไอ้ที่อยู่ด้านบนอะไอ้ที่มันเอาเราไว้รอบที่แล้วอะอะไรนะ Xbox ชื่อจำง่ายดีเว้ยตัวนี้ Xbox คิดอีกที วิ่งหาสาวดีกว่า อืมอ้อมอัลฟาไปเหมือนเดิมเราจะอ้อมอัลฟาไปเหมือนเดิมมันเป็นแผนแล้วเดี๋ยวดักดักดักตรงนี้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 มันต้องเดินผ่านมามันต้องเดินผ่านมาสาวสาวเดินผ่านมาเอาไม่ได้ไลลาโอ้อะไรวะกรรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าอย่าอย่าวิ่งวนอย่าวิ่งวนอย่าวิ่งวนขอต่อยก่อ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 น
Enemy have been slain.
โอเคทุกคนเราไปฟาร์มดีไหม อาจจะไม่เพราะว่า MLBB เขาไม่เน้นฟาร์มกันเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขายรองเท้าก่อนดีกว่าออกรองเท้า วิ่ง เพิ่มความเร็วอ่าโอเค นี่ไงอะไรอะไรมียา buff กูครับ ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่งผมไม่แบ่ง buff แดงนี่ของโปรด โปรดกว่า buff ฟ้าปวดปาก เดี๋ยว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 มันต้องเดินมาเดี๋ยวมันต้องเดินมาเรารอ ไลลาไลลาไม่อยู่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเห็นกูไหมไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอเค โอเคโอเคเวกซาน่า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 ปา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 ลาก่อน โค้ง ไลลาต่อไลลาต่อโอ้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 
Hero resurrected.
เล่นแบบนี้มีสิทธิ์แพ้ได้เนี่ย <laughs> เล่นแบบนี้มีสิทธิ์แพ้ได้เนี่ยโอเคเราตั้งใจเล่นก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งติดนะอย่าพึ่งตีหิตตอนนี้โอเคเข้าใจไหมไอ้เหยิน ใจร่มๆลูกทนไว้ทนไว้ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน อดทนอดกลั้นเอาไว้ก่อนไอ้ความรู้สึกนั้นนะลูกอืมโอเคแล้วตั้งใจเล่นไปเดินกับทีมโอเค โอเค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  เอาละมาใหม่เดี๋ยวเราต้องไปตีหลอด ต้องไปเอาหลอดให้ทีมก่อนแล้วทีมมันจะไปรวมหลอดแล้วอืมไล่ลานานไงโป้ง ซีซี่กูตาย มาแล้วอัลฟานี่ตัวดีเลยเชี่ย กูเล่นมันก่อนดีไหม แต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้วกูสู้มันไม่ได้ทำไงอ่ะยิ่งหนึ่งหนึ่งด้วยอ่ะ อ้าวไปหมดตีเลยตะกี้เห็น Xbox อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไป กลางอาณาเขตปะล่ะเอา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 ปะล่ะอีกบล็อกมึงเอาปะล่ะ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 ไอ้สัสโป่ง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 หมุนหมุนอะไรไม่ต้องมาพองเป็นหมุนมาทำเป็นมงเป็นหมุนเฮ้ยนี่สังเวียนกูเว้ยไม่มีใครชนะกูในสังเวียนกูได้อืออืออ้าวเวกซาน่ามันเวกซาเวกอะ
You have been slain.
Losing control.
โถเธอทำไมทำแบบนี้ อ๋อ ไม่เป็นไรทุกคนรูปเกมเรายังดีอยู่เราตายไปแค่เจ็ดตัวเองเรายังไม่โยนนะ เรายังไม่แจกเรายังไม่แจกแค่เจ็ดตัวแค่เจ็ดตัวแค่เจ็ดตัว อืม ออฟซิเดียก็ตายเจ็ดเหมือนกันนะ <laughs> ของชิ้นต่อไปอะไรวะจะว่าไปเล่นมาก็เพิ่งสังเกตว่าของจะเต็มแล้วขาดที่สุดท้ายเกาะเมื่อ เอช พี ต่ำซึ่งไอเทมในเกมนี้ผมก็พอจะแวะไปดูมานิดหน่อยแต่ก็ยังจำอะไรไม่ค่อยจะได้นะจำได้แน่ๆก็จะมี Omni Arm Omni Arm ดาบแดงตัดเลือดอะไรแบบเนี้ยพวกหลักๆเฮ้ยซีซี่ทำดี
Enemy has been slain. Initiate retreat.
ซีซี่ทำไม่ดีแล้ว
Just another
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ ใช่ใช่ไหมฮานาบิเอ้ยไม่ใช่มันชื่อเหี้ยอะไรวะ เออเออถูกแล้วฮานาบิ ฮานาบิ เดี๋ยวเราคว้าไม่ของเต็มเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปยัดหน้ามันทีเดียวหมัดรุ่นๆเนี่ยแหละ
Let's talk with our fists.
มันไปหลอดกันอะกูเอาฟาดอะกูพุ่มหน้าเลยปะ เออมา มาตัวไหนก็ได้สักตัวใครวะ เออ ชิบหายแล้วอ่ะ
Have been slain.
แผนสอง เราเล่นแผนสองดีกว่าทุกคนแผน ปลวกลวก
The enemy has slain Lord.
โอเค เดี๋ยวเราไปดันล่าง ดันล่างแล้วก็ยาวยาวเลยถ้าเกิดว่าหลอดมันไม่ออกล่างนะ ถ้ามาหนึ่งหนึ่งกูว่ากูชนะได้ ถ้ามาสองหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องลากไปเข้าสังเวียน บังคับหนึ่งหนึ่งเออนี่ตัวตัวบังคับหนึ่งหนึ่งเออ มาดวงแบบลูกผู้ชายใช่ไหมเหยินใช่ไหมเหยินลูกพ่อลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ และ Iron Golem ตีป้อมกูแล้ว มึงจะตีสดอย่างนี้เลยอ่ะ โอเคก่อนเราจะวิ่งไปกูว่าเราจัดการปัญหา ปัญหาใหญ่ที่อยู่หน้าหน้ากูดีกว่าไหม เจ็ดแม่สักทีไหม
Enemy
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเกมนี้จบแล้ว มันจบแล้วอนาคินออฟซิเดียแบกไม่ได้ บึ้ม แล้วก็แพ้ แม่ ทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ พวกแรงใดมันจะไปยากอะไรวะ <laughs> เอ็ม แอล บี บี อาร์ วี มันก็ไม่ต่างกันหรอกเว้ย